เอาครับสวัสดีครับสวัสดีเก้าแปดพารวยเนาะครับเนาะ
ครับสวัสดีครับพ่อแหล่ อ่า
ครับครับครับ
หรือว่า
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องเอฟ
ครับพี่น้องเด้อนี่เรา
ซี
ครับผม
พอแหล่
ครับโดนแล้วที่บ่ได้ตามพ่อแหล่คน
อืม
ครับ
เออโดนแล้ว
นอนหน้า
สาเหตุที่ว่าได้ตามนะพี่น้อง เอฟ ซี
อืม
นะบอกเหตุผลก่อน
ครับพี่น้อง
อืม
แอดได้ผ่าตัดนะครับ
เอฟ ซี ครับรู้เบิดแล้ว
ผ่าตัด
ผ่าตัดมาก็บ่ใคร
เพราะว่า
อืม
สบาย
บรรยายให้
ครับ
ก็รู้สึกว่าจะเศร้ารอหน่อยนึงให้พี่น้อง
พี่น้องเอฟ ซี
อืมอืม
เอฟ ซี เศร้ารอเพราะว่าปากกระเบี้ยวนิดนึงนะครับเอาไว้ยัง
อืม แต่ก่อนรอเรา
อ่ะรอรอ
โดนนี่รอแหล่
ครับรอเด้อครับผมอ่ะ
พอแหล่คนนอนหน้า
เดินทางกันมาหยังไปนี่
เฮ้ยว่าจะไปตามโค้งสุดท้ายนี่แล้ว
ตะ
เบิ่งเอารถดินสอว่างกัน
ตะพัดออกจากโรงพยาบาลมา
เออ
ครับ
ว่างว่างเลขเป็นหยัง
แม่น
แม่น
คือแม่นคักแม่น
ขนาด
ครับผม
เนี่ย
งวด
เลขเล่ากับแม่น
งวดนี้ก็คือกัน
อืม
แม่นคือเก่า
ครับ
งวดนี้สิว่างให้โค้งสุดท้าย
อืม
ครับผม
บนล่าง
เออ
บนลังเนาะ
เอาแบบ
บนล่าง
แข่งขันกันโดดเนาะ
ครับเอาให้เขียนๆให้พี่น้องเฮา
แยกแยกเป็นบ่
แยกแยกบนแยกล่าง
แยกบนแยกล่างครับ
ครับผม
นะพ่อแหล่นี่นะพ่อแหล่พี่น้อง
เอางวดที่แล้ว <coughs> งวดที่แล้วเขาจะเลขวิ่งเด้อพี่น้อง
บ่
เขาจะเลขวิ่ง
โอ้เขาตะเลขวิ่งบ่
อืม
บัดนี้จับคู่ กาเฉียดไปหนึ่งแต้ม
ครับ
ครับ
แต่ว่าเลขวิ่งบรุษ
อืม
ครับ
อืม
นะครับ
เลขวิ่งบ่หลุด
อ่ะงวดนี้กา งวดที่แล้วว่าให้เลขสามตัวนำ
ครับ
งวดนี้จะให้เลขสามตัวพร้อม
ครับ
เอามาเบิ่งกันพี่น้องเอฟ
เอาบ้านพี่น้องเอฟ ซี
ซี
เคยฟัดน้องในกลุ่ม
ครับ
นะครับในกลุ่มหรือใน ของ อ่า เตียเคยให้
ครับผม
สี่แปดสองมันออกสี่แปดหนึ่ง
โอ
อืม
นะครั้บเสียไปหนึ่งแต้ม
อืม
เอาวันนี้มาเบิ่งกันครับ
วันนี้เอาตัวตรงรถเด้อบัดนะ
ครับตัวตรงได้ไหม
อืม เอาพี่น้องเบิ่งน้ำกัน อ่ะปุ่นโอ
เอา
้
งวดประจำวันที่ สิบหกเนาะ
สิบหกครับอืม
อ่ะ ส่วนสัญลักษณ์ของแอดนี่จะเขียนตัวนี้ไว้นะครับเด้อ รัฐบาลไทยจะเอาไว้ตรงนี้
อืม
พี่น้องที่ บางท่านก็ ลาวหรือไทยประมาณนี้เนาะ
แม่นแม่นอยู่พอพ่อแหล่นี่มีทั้งไทยทั้งลาวเนาะ
อ่ะ รัฐบาลไทย
อืมรัฐบาลไทย
คลิปของแอดนี่จะติ๊กไว้ตรงนี้ตลอดนะครับเมื่อประจำวันที่สิบหกเด้อ อ่ะสิบหก
ครับผม
เมษายนเนาะ
ครับ
สองห้าหกเจ็ด
เสียละสองหาคือบ่มี
ตัวย่อนะครับย่อ นี่แหละพี่น้องที่บางเทื่อก็
ระวังดีๆ
บ่เข้าใจนะครับว่า ตัวย่อหมายความว่าอย่างไร
ครับ
ให้ลูกให้หลานแปลให้ฟังก็ได้เป็นตัวย่อนะครับ
บ่ย่อก็ไปไปเสี่ยงดวงเลยพี่น้องมื้ออื่นนี่หกเจ็ดนี่
อืมเชียงลง
หกเจ็ดวิออกเลข
กับหนึ่งหกนี่
พ่อสอบ่
เด็กพศกันอันตรายคือกัน
ครับมันบ่แน่นอนเด้อ
เอาแอดจะให้ โค้งสุดท้ายเด้อพี่น้องที่เด้อ โค้งสุดท้ายนะครับ ตรงสีว่างามขอโทษก็ไพ่หลายพี่น้องเด้อ นะครับ
พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นรู้จักเบิดแล้วล่ะลายมือผู้ใดแต่ละคน
ตกใจ นอนหลับว่ามัน
อ่ะในโค้งสุดท้ายนะครับ
ครับ
ครับ
อาจารย์นักคำนวณแต่ละคนนี่
เปียกหมดยอด
ลายมือนี่ เอฟ ซี
บ่คือกัน
รู้แล้ว
แอดจะว่าให้คือไผจะให้หนีเรียกดังนะครับจะให้หนีเรียกดังเพราะว่าเรียกดังก็มากันพอสมควรนะครับเนาะ จะให้วิ่ง
วิ่งบน
อ่ะวิ่งบนนะครับ ไปเบิ่งไปกันเรื่อยๆเลยพี่น้องเด้อ มึงไปด้วยกันเรื่อยๆนะครับ
เนาะพี่น้องเบิ่งใกล้ๆจ่อๆเด้อเฮา
วิ่งบน นะครับงวดนี้ จะว่าให้คือไผ นะครับจะให้ตัวเดียวคือหก
เอา
อ๋อ
วิ่งหกเม็ดเดียวนะครับ
ไหนตัวได้ก็ นี้บลอดพี่น้อง เอฟ ซี หรอก
นะครับ เอาที่นี่จะมีเลขสามตัวสองชุดด้วยพี่น้องเด้อ ให้สองชุดนะครับ เลขสามตัว หก หนึ่งเก้า นะครับ
อ๋อหกหนึ่งเก้าพี่น้อง
อ่า แล้วก็ห้า หกเก้า นี่คือเลขสองสามตัว เลขสองชุด นะครับ เอาทีนี้มาเบิ่งเลขสองตัวแล้วจะให้สามคู่สามหางเท่านั้นเนาะ นะครับ จะแผ่ออกมาจากตัวนี้ด้วยพี่น้องเด้อดึงมาจากตัวนี้นะครับ หนึ่งหก นะครับ แล้วก็หนึ่งเก้า
โอ้โอ้โหหนึ่งหกหนึ่งเก้า
ครับ แล้วก็จากตัวนี้มาคือหกเก้า สามคู่สามหางนะครับ
ครับ
ถามว่า จะให้เน้นตัวไหน ตัวนี้ก็เป็นเลขดังแล้วนะพี่น้องเนาะตัวนี้เป็นเลขดัง และจะเน้นให้ตัวเดียวคือตัวนี้ นะครับหกเก้า
หกเก้า
อืมหกเก้า
นะครับ
ครับ
เอาทีนี้มาเบื้องล่างกันนะครับล่าง แอดแยกบนแยกล่างให้เด้อนะครับ หาขีดตรงของน้องที่สองไว้น้องวัดนี้
<laughs> บอกคือ คิดตรงคงนง
นะครับ
ซื้อของน้อง
เออ เอาวิ่งล่าง ไปกันจวดจ้าดฟาดเบิ่มเลยพี่น้อง เอฟ ซีคำว่าจวดจ้าดฟาดเบิ่มนี่
เอามาแล้ว
นี่ละเอกลักษณ์นะ
เป็นสัญลักษณ์ของแอดนะครับ
ของแท้ของแท้มาแล้วครับ จวดจาดฟาดบึม
นะครับล่างวิ่งล่าง จะให้บ่คู่คือหมู่เพิ่นอีกแล้วพี่น้องเด้อบัดที่นี่ ให้บ่คือเพิ่น นะครับ
อืมสี่
จะให้ที่ศูนย์ตัวเดียว
โอ้โซ
นะบ่คือไผนะครับ
ล่างมาศูนย์ตัวเดียว
นะไม่ต้องเติมสีเนาะพี่น้องเนาะ
ครับผม
เพราะว่าแอดบ่ค่อยมักสีอยู่แล้ว นะครับสีทนได้คือวานบ่ <laughs> อ่ะพี่น้องจะเติมให้อยู่ดอก เพิ่นพาเติมก็เติมเพิ่น บ่ต้องน้อยหน้าเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
เอาไปกันได้พี่น้องจวดจ้าดฟาดเบิ่มรวดพี่น้องบาดที่นี่
ครับผม
ศูนย์ มาได้ทั้งหน่วยทั้งสิบ นะครับ แต่สูตรของแอดนี่ จะมาที่หน่วยหลายกว่า แต่กระโดดมาหลักสิบคือเก่า อ่ะ แต่ให้กลับตัวลำเลยพี่น้องเด้อ ศูนย์สาม นะครับ ศูนย์ห้า ตอนนี้พี่น้องที่
โอ้สองหาง้
โอ เอาพี่น้องที่ถูกใจ
แต่ มีแต่แล้วพี่น้องที่บาทที่นี่
ครับ
ตัวนี้ตัวตัวอันตรายที่สุดคือกันนะครับ
อืม
กันไว้ตัวหนึ่งนะพี่น้องนะกันไว้ตัวหนึ่ง กันนะครับ ตัวนี้ตัวกันดอกนี่ หกเจ็ดถ้าชอบก็เอานะพี่น้องนะ
หกเจ็ด
โอ้ยว่าว่าจีว่าเจ็ดหกโทษด้วยครับเด้อเอากลับตัวก็ได้ นะฮะ
ครับน้องที่กลับเอาครับ
กลับตัวไว้น้ำ
กลับตัวไปนำ
โอ้แหลมแท่ง
ครับ
แต่ในใจเอสมากที่สุดนะครับหมดนี้
แห้ง
คือตัวนี้นะครับ
อืม
อ่ะเติมสีสันให้พี่น้องในบัดนี้
ศูนย์สาม
ยืมเพิ่นก่อน
สิบ่ไปออกบนมาเนาะศูนย์สาม
พี่น้อง แอดเคยให้นะครับบนออกล่างล่างขึ้นบนพี่น้อง เอฟ ซี อย่างนั้นเริ่มเด้อ
ครับ
กันไป
บนล่างไว้นะครับบนล่างไว้ ว่าส่วนของแอดนี่ให้บนลงล่างให้ล่างขึ้นบน ฉะนั้นพี่น้องบนล่างไว้รถ นะครับถ้าหนักตามที่แอดให้หนักบนหนักล่างแต่กันบนกันล่างไว้นํ นะครับ เอาว่าต้องเติมได้หรอกพี่น้องเพิ่นจะว่าให้เพราะว่าสีเพิ่นนะครับ นะ
ก็ต้องงอกแข้งเด้อให้บ้าวแหลมสรุปก่อนก็ได้
เอาค่อยๆหัวก็ได้
<laughs> เอาริมนี่ก่อนพี่น้อง
เอาบ้าวแหลมสรุปเลย
ครับมันติดับก่อนอ่ะสวัสดีพี่น้องนะครับเนาะ
ครับพี่น้องเอาแคปหน้าจอได้ครับเด้อ พ่อแหล่คนนอนนานะครับบ่เก่งแต่เลขเล่าเด้อครับเด้อเลขรัฐบาลไทยก็เก่งคือกัน นะครับงวดนี้โค้งสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะ ครับบนวิ่งหกตัวเดียวพี่น้อง ครับส่วนจับคู่หนึ่งหกหนึ่งเก้า หกเก้าตัวเน้น เพิ่นว่าหนึ่งหกหนึ่งเก้าเป็นเลขดัง นะครับแต่ว่าสูตรเพิ่นได้มาจังสี่เพิ่นก็เลยบ่เน้นให้ไปเน้นหกเก้าเนาะพี่น้องเนาะ เอาขอให้ออกหกเก้า ครับ พี่น้องครับส่วนล่างก็ศูนย์ตัวเดียวศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ครับตัวกันก็คือหก เจ็ด เจ็ด หกกับตัวไว้นำเลขพ่อสอเนาะพี่น้องเนาะ ครับอันนี้ก็เป็นไปได้เนาะพี่น้อง เลขหกนี่ก็ถือว่าดังอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ครับขอให้เขาขอให้แตกๆเนาะพี่น้องเนาะ เอาอย่าลืมได้พี่น้องเด้อเขามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเนาะกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ในช่องใหม่ของพ่อแต้ม พ่อแต้มคนเดิม Channel นะครับเนาะ ครับขอให้เฮงๆรวยๆกันพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะครับเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม